คดีฆาตกรรมปมรักในเงาแค้น สายลมยามค่ำพัดเอื่อยผ่านสนามหญ้าของคฤหาสน์ยงยุทธ กลิ่นดอกลีลาวดีโชยอ่อนแตะจมูก เสียงจักจั่นดังระงมอยู่ข้างรั้วหินสูงเกือบสามเมตร ที่กั้นโลกภายนอกออกจากบ้านหลังนี้ แต่ในความหรูหรานั้นกลับปกคลุมด้วยบรรยากาศอึดอัดลึกลับ บ้านสไตล์โคโลเนียนสีงาช้างนี้ เป็นสมบัติของนายยงยุทธวรรณพงษ์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง ผู้มีอิทธิพลทั้งในวงการและการเมืองท้องถิ่น ชื่อของเขาเคยปรากฏในข่าวการลงทุนขนาดใหญ่ ทั้งความสำเร็จและความขัดแย้ง ปัจจุบันเขาอายุ หกสิบ ต้นๆ สุขภาพแข็งแรง ดูไม่ใช่คนที่จะจากโลกไปง่ายๆ แต่คืนนี้ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณผู้ชาย คุณผู้ชายคะ เสียงร้องของแม่บ้านสมพรก้องสะท้อนในโถงกว้าง เธอเปิดประตูห้องทำงานออกกว้าง แสงไฟจากโคมเพดานส่องให้เห็นร่างยงยุทธฟุบอยู่บนโต๊ะทำงาน ท่ามกลางเอกสารกองโต และกลิ่นหมึกปากกาที่ลอยอวน ดวงตาของเขาปิดสนิท ผิวหน้าซีดขาวผิดธรรมชาติ มือข้างหนึ่งกำปากกาแน่น ราวกับยังไม่ทันเขียนคำสุดท้าย สมพรใจเต้นระรัว รีบกดโทรศัพท์เรียกคุณยุวดีลูกสาวคนเล็กของบ้าน ที่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ คุณหนูคะ คุณพ่อ คุณพ่อไม่หายใจแล้วค่ะ เสียงสะอื้นดังขึ้นทันทีจากปลายสาย ไม่นานนัก รถสายตรวจและรถพิสูจน์หลักฐานก็แล่นเข้ามาในรั้วคฤหาสน์ที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยเสียงวิทยุสื่อสาร และเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ ร้อยตำรวจเอกกวินพิทักษ์ธรรม นักสืบผู้มากประสบการณ์ ก้าวเข้ามาด้วยท่าทางสุขุม เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีกรมท่า กางเกงสแล็กและเสื้อโค้ทสีเข้ม ดวงตาคมภายใต้แว่นกรอบบาง มองไปรอบห้องอย่างพินิจพิเคราะห์ รายงานเบื้องต้นครับ เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเอ่ย ผู้ตายเสียชีวิตไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก่อนพบศพ ไม่พบบาดแผลภายนอกชัดเจน สภาพห้องไม่ถูกรื้อค้น กวินพยักหน้าก่อนก้าวใกล้ร่างไร้ลมหายใจ เขาก้มลงมองมือที่กำปากกาโลหะสีเงินอย่างแน่นหนา เส้นเลือดในข้อมือดูบวมแดงผิดปกติ ราวกับมีบางสิ่งแทรกซึมเข้าไป เขาเงยหน้ามองโต๊ะ พบเอกสารหลายฉบับที่เซ็นไม่เสร็จ หมึกตวัดค้างอยู่กลางบรรทัด คล้ายถูกขัดจังหวะกระทันหัน ไม่ใช่หัวใจวายธรรมดา เขาพึมพำเบา ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังถ่ายรูปและเก็บหลักฐาน จู่ๆ ตำรวจหญิงนายหนึ่งก็ยกมือขึ้นเรียก ท่านคะ เจอสิ่งนี้ค่ะ เธอหยิบถุงเก็บหลักฐานขึ้นมา ด้านในคือ สติกเกอร์ติดเล็บลายหมากรุกสีส้มเหลือง ชิ้นเล็กๆ ดูเหมือนจะหลุดออกจากนิ้วใครบางคน และตกอยู่ใกล้ขาโต๊ะ กวินหยิบมาดูผ่านถุงพลาสติก ลายหมากรุกสะดุดตาเกินกว่าจะเป็นของใครก็ได้ ของผู้หญิงสินะ เขาพึมพำ แม่บ้านสมพรที่ยืนอยู่ใกล้ๆ รีบเอ่ยขึ้นทันที นั่นมันเป็นของคุณยุวดีค่ะ คุณหนูชอบติดเล็บแฟชั่นแบบนี้ตลอด เสียงรอบห้องพลันเงียบลง เหลือแต่เสียงฝนที่เริ่มโปรยลงนอกหน้าต่าง ไม่นานนัก ยุวดีวรรณพงศ์ลูกสาวคนเล็กวัย ยี่สิบสี่ ปี วิ่งเข้ามาด้วยดวงตาแดงกล่ำจากการร้องไห้ เธอสวมเดรสผ้าไหมสีดำเรียบ แต่มีเครื่องประดับหรูหรา สะท้อนรสนิยมจัดจ้าน พ่อ พ่อคะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นแบบนี้ เธอทรุดลงใกล้ร่างไร้วิญญาณของยงยุทธ มือบางสั่นระริกพยายามแตะ แต่เจ้าหน้าที่กันเอาไว้เพื่อไม่ให้ทำลายหลักฐาน กวินเดินเข้ามา ใบหน้าเรียบเฉยแต่สายตาคม คุณยุวดีใช่ไหมครับ ผมอยากขอคุยด้วยหลังจากนี้ เรื่องสติกเกอร์เล็บของคุณ เธอหันควับ น้ำตาเอ่อเต็มตา สติกเกอร์เล็บ คุณหมายถึงว่ายังไง กวินไม่ได้ตอบ เพียงมองเธออย่างนิ่งสงบ ราวกับกำลังอ่านใจ ไม่นานนัก ตัวละครสำคัญของคฤหาสน์ก็ทยอยปรากฏตัว ป้าพิมพ์ หญิงวัยห้าสิบปลาย ใบหน้าแต่งเรียบ แต่สายตาแฝงแววเย็นชา เธอเป็นพี่สาวของภรรยาที่ล่วงลับของยงยุทธ อดีตเธอเคยมีข่าวลือว่าใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตเกินพี่สะใภ้ทั่วไต คืนนี้เธอเดินออกมาจากห้องพักด้วยท่าทีสงบเกินคาด สินคนขับรถวัยสี่สิบ ผิวคล้ำ กล้ามเนื้อแข็งแรง ยืนเกาะขอบประตูอย่างกระวนกระวาย เอกริน เลขาหนุ่มวัยสามสิบต้น แต่งกายเนียบ สวมแว่นกรอบดำ ถือแฟ้มเอกสารแน่นราวกับกรอก วุฒิชัย นักธุรกิจคู่แข่งที่บังเอิญมาหาเรื่องเจรจาในคืนนี้ แต่ถูกปฏิเสธ เขายืนอยู่ท้ายหอด้วยสีหน้าไม่พอใจอะไรบางอย่าง ทุกคนต่างมีเหตุผลที่จะถูกสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรนอกจากคำปลอบใจลอยๆ กวินลุกขึ้นยืน มองไปทั่วห้อง เสียงฝนกระทบกระจกบานใหญ่ ดังก้องราวกับตอกย้ำความตึงเครียด คุณยงยุทธไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ เสียงเขาดังกังวานในห้องเงียบ นี่คือการฆาตกรรม และฆาตกรคือหนึ่งในพวกคุณ ทุกคนหันมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง บรรยากาศเหมือนอากาศหนักขึ้น สายตากวินหยุดที่ป้าพิมพ์แวบหนึ่ง ก่อนจะหันไปทางยุวดีที่ยังร้องไห้สะอื้นข้างร่างพ่อ ผมขอสอบปากคำทุกคนนะครับ
สายฝนยังคงโปรยปรายตลอดทั้งคืน กลบเสียงสะอื้นเบาๆ ที่ดังแว่วจากห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์วรรณพงษ์ ไฟแชนเดเลียร์ส่องสว่างกลางเพดานสูง แต่กลับไม่สามารถไล่ความมืดที่ก่อกลุ่มใจของทุกคนในบ้านได้ ร้อยตำรวจเอกกวิน ยืนกอดอก มองร่างไร้ลมหายใจของนายยงยุทธที่ถูกเจ้าหน้าที่ห่อเก็บเรียบร้อย เพื่อส่งไปชันสูตรพลิกศพ สายตาคมของเขาไม่ได้หยุดที่ศพ แต่หันไปสำรวจสีหน้าของผู้คนรอบตัว หลังสอบปากคำทุกคนในที่นี้อาจเป็นฆาตกรได้ทั้งนั้น ผู้ต้องสงสัยคนแรก ยุวดี คุณยุวดี เชิญทางนี้ครับ หญิงสาวยังคงตัวสั่นสะท้าน ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ มือบางกำผ้าเช็ดหน้าแน่นจนสั่น คุณอยู่ที่ไหนก่อนเกิดเหตุ กวินถามเสียงเรียบ ฉัน ฉัน เพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงเพื่อนค่ะ กลับมาบ้านก็เจอพ่อแบบนั้นแล้ว คุณรู้ไหมว่าสติกเกอร์เล็บลายหมากรุกที่ตกในห้องทำงานเป็นของคุณ ยุวดียกมือขึ้นมองเล็บที่ติดสติกเกอร์ เหลืออยู่สามนิ้ว ก่อนเสียงเธอขาดห้วง มัน มันต้องเป็นของฉันจริง ๆ แต่ฉันไม่ได้เข้าไปหาพ่อนะคะ อย่างน้อย ก็ไม่ใช่คืนนี้ แต่แม่เบิ้ลบอกว่าได้ยินเสียงคุณเปิดประตูห้องทำงานช่วงหัวค่ำ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง น้ำตาเอ่อเต็มตา ก็จริงค่ะ ฉันเข้าไปหาพ่อ ฉันอยากถามเรื่องพินัยกรรม แต่พ่อไม่พูดอะไรกับฉันเลย เอาแต่เขียนเอกสาร แล้วก็ไล่ฉันออกมา คุณโกรธเขาไหม ยุวดีกัดริมฝีปากแน่น โกรธสิคะ แต่ไม่ใช่ถึงขั้นหนาดจะฆ่าจะแกงกัน กวินมองสีหน้าเธอครู่หนึ่ง ก่อนจดบันทึกลงสมุด แล้วเปลี่ยนเรื่อง คุณพอจะรู้ไหมว่า พ่อคุณไว้ใจใครมากที่สุดในบ้าน ยุวดีชะงักก่อนหลุบตาลง ป้าพิมพ์ค่ะ พ่อให้ป้าดูแลหลายเรื่องแทนแม่ตั้งแต่แม่เสีย ผู้ต้องสงสัยคนที่สองสิน คนขับรถ สินนั่งก้มหน้าอยู่บนเก้าอี้ไม้ เสียงฝนกระทบหลังคาดังก้องทำให้เขายิ่งกระสับกระส่าย คุณสิน คุณทำอะไรอยู่ตอนนายยงยุทธเสียชีวิต ผม ผมขับรถไปส่งคุณยุวดีที่งานเลี้ยงครับ กลับมาก็เข้าบ้านพักคนงานเลย ไม่ได้ขึ้นมาบ้านใหญ่ คุณเข้าห้องทำงานบ่อยไหม บางครั้งก็ต้องเอาเอกสารไปให้ หรือรับของเซ็นครับ แต่คืนนี้ผมไม่ได้เข้าไปจริง ๆ กวินกวาดตามองมือของศิลป์เห็นรอยถลอกเล็กน้อยที่ข้อศอก รอยนี้ได้มายังไง ศิลป์สะดุ้ง รีบอธิบาย อ๋อ ตอนกลางวันผมไปช่วยยกของลงจากรถ เผลอไปชนกับลังไม้ครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แม้คำพูดจะตรงไปตรงมา แต่แววตาของศิลป์ยังมีความหวั่นไหวบางอย่างที่ไม่สามารถปกปิดได้ ผู้ต้องสงสัยคนที่สาม เอกริน เลขาส่วนตัว เอกรินนั่งตัวตรง ใบหน้าเคร่งเครียดมือถือแฟ้มแน่นไม่ปล่อย คุณเอกริน คุณคือคนสุดท้ายที่อยู่กับนายยงยุทธจริงไหม ครับ ผมเพิ่งเอาเอกสารเข้าห้องทำงานให้ท่านตอนหัวค่ำ พอออกมาก็กลับไปที่ห้องพักเลขา เอกสารนั้นสำคัญแค่ไหน เป็นร่างสัญญาร่วมทุนโครงการใหม่ มูลค่าหลายพันล้านครับ ท่านตั้งใจเซ็นคืนนี้เพื่อส่งพรุ่งนี้เช้า กวินมองแฟ้มในมือเขา คุณรู้ไหมว่าปากกาของท่านดูแปลกๆ เอกรินเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ แต่รีบเก็บสีหน้า ผม ผมไม่ทราบครับ ปากกานั้นท่านใช้ประจำ คุณมีปัญหากับผู้เสียชีวิตบ้างไหม ไม่ครับ ผมติดตามท่านมาตลอด ท่านเหมือนอาจารย์ของผม ผมจะฆ่าท่านไปเพื่ออะไร คำตอบหนักแน่น แต่กวินไม่ละสายตา ราวกับกำลังหาช่องโหว่ในน้ำเสียง ผู้ต้องสงสัยคนที่ห้า วุฒิชัย คู่แข่งทางธุรกิจ ชายร่างใหญ่แต่งสูทหรูแต่เน็กไทหลุดลุ่ย แสดงท่าทีไม่สบอารมณ์ตั้งแต่แรก เขาไม่ควรมาอยู่ที่นี่ คุณวุฒิชัย คุณมาที่นี่ทำไม ผมมีเรื่องจะเจรจาธุรกิจกับไอยงยุทธ แต่มันไม่ยอมเจอ บอกให้เลขามาไล่ ผมเลยต้องกลับ พอออกไปได้ไม่นานก็มีตำรวจเต็มบ้าน คุณเคยมีปัญหาหนักกับผู้เสียชีวิตมาก่อน ก็ใช่ เขาแย่งงานประมูลไปจากผม สูญเงินหลายร้อยล้าน แต่จะให้ผมฆ่าเขา <laughs> ผมอาจแค้น แต่ไม่โง่ถึงขั้นแลกชีวิตตัวเองกับคุกหรอก น้ำเสียงของเขามั่นใจ แต่สายตาของกวิน จับได้ว่าในแววตายังมีประกายความเกลียดชังที่ไม่อาจลบหายไปได้ ผู้ต้องสงสัยคนที่หก ป้าพิมพ์ ป้าพิมพ์นั่งสงบอยู่ในห้องรับแขก ใบหน้ายิ้มบาง ราวกับเหตุการณ์เลวร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้น ไม่ได้ทำให้เธอสะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย คุณพิมพ์ คุณสนิทกับนายยงยุทธมากใช่ไหม เธอหัวเราะเบาๆ ข้อพอสมควรค่ะ ตั้งแต่น้องสาวฉันเสีย ฉันก็มาช่วยดูแลบ้านนี้ พี่ยงยุทธไว้ใจฉันทุกเรื่อง คุณอยู่ที่ไหน ช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิต อยู่ในห้องค่ะ อ่านหนังสือธรรมะ ฟังเสียงฝนสบายใจ ไม่รู้เรื่องเลยจนแม่บ้านร้อง คุณคิดว่าใครมีเหตุผลจะฆ่าเขา แววตาป้าพิมพ์ฉายแววคล้ายประชด บางทีอาจเป็นคนที่เขารักที่สุดก็ได้ เพราะความรักกับความเกลียด มักเดินอยู่บนเส้นบางเดียวกัน
หลังการสอบสวนรอบแรก กวินเดินกลับไปยังห้องทำงาน เขาสวมถุงมือ หยิบปากกาโลหะสีเงินขึ้นมาพิจารณาอย่างละเอียด น้ำหนักมันแปลกกว่าปากกาทั่วไป และที่ปลายด้ามมีรอยแยกเล็กๆ ราวกับซ่อนกลไกบางอย่างไว้ เขาลองหมุนช้าๆ พบว่าแกนปากกาสามารถเปิดออกมาได้ และข้างในมีเข็มเล็กๆ ที่แทบจะกลืนไปกับโครงสร้าง ฉีดสารบางอย่างขณะเขียนเอกสาร กวินพึมพำ นี่คือคำตอบว่าทำไมยงยุทธจึงล้มลงโดยไม่มีบาดแผลภายนอก แต่ใครคือคนที่รู้วิธีดัดแปลงปากกานี้ เวลาผ่านไปเกือบตีสอง เสียงฝนยังไม่หยุดตก ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดถูกกันให้อยู่ในบ้านใหญ่ ไม่มีใครอนุญาตให้ออกไป ยุวดีนั่งร้องไห้เงียบๆมุมโซฟา สินเดินวนไปมาอย่างกังวล เอกรินนั่งเคร่งขรึมกับแฟ้มที่กอดไว้แน่น วุฒิชัยยืนสูบบุหรี่ข้างระเบียงด้วยความหงุดหงิด ขณะที่ป้าพิมพ์ยังคงนั่งสงบ ดื่มชาร้อนอย่างไม่สะทกสะท้าน กวินยืนมองภาพทั้งหมดก่อนพูดขึ้นเรียบๆ ฆาตกรอยู่ในหมู่พวกคุณ และผมจะหาคำตอบให้ได้ แววตาของเขากวาดมองไปทีละคน แต่หยุดลงที่ป้าพิมพ์นานกว่าคนอื่นเพียงเสี้ยววินาที เช้าวันถัดมา เมฆครึ้มยังปกคลุมเหนือคฤหาสน์วรรณพงษ์ กลิ่นดินเปียกหลังฝนตกอวนอยู่ทั่วสนามหญ้า เสียงนกร้องแผ่วๆ แทบไม่สามารถกลบความตึงเครียดที่ก่อกลุ่มผู้คนภายในบ้านได้ ร้อยตำรวจเอกกวิน ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เขากลับไปยังห้องทำงานที่ปิดผนึกไว้เมื่อคืน ใช้เวลานานเกือบชั่วโมง ตรวจสอบเอกสารกองโตที่วางกระจัดกระจายบนโต๊ะไม้สัก เอกสารหลายชุดถูกเซ็นไม่เสร็จ เส้นหมึกหยุดค้างกลางบรรทัดอย่างกระทันหัน แต่สิ่งที่สะดุดตาคือปากกาอีกด้ามหนึ่ง วางซ่อนอยู่ในลิ้นชักเล็กด้านขวา มันคือปากกายี่ห้อเดียวกับที่อยู่ในมือยงยุทธแต่ไม่มีเข็มซ่อนอยู่ภายใน กวินหยิบขึ้นมาเทียบกับปากกาพิษเมื่อคืนทันที แสดงว่ามีใครบางคนแอบสลับปากกา เขาพึมพำเบาๆ ในกองเอกสารเขายังพบร่างพินัยกรรมที่ยังไม่ถูกเซ็น แต่ข้อความชัดเจนว่ายงยุทธตั้งใจโอนทรัพย์สินส่วนใหญ่ให้ยุวดี พร้อมเงื่อนไขว่าเงินมรดกจะถูกปล่อยเป็นงวดงวดเพื่อให้เธอใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง ถ้ายุวดีรู้ความจริง เธอจะเป็นผู้ได้ประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่ผู้ถูกทอดทิ้งอย่างที่เข้าใจ กวินขมวดคิ้วทันที ใครกันที่ทำให้เธอเชื่อในทางตรงกันข้าม ระหว่างที่กวินสิกคริสเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น ป้าพิมพ์ก้าวเข้ามาในห้อง เธอสวมชุดผ้าไหมสีเทาอ่อน สีหน้าเรียบสงบ คุณตำรวจยังไม่พักอีกเหรอคะ เธอยิ้มบาง เมื่อคืนเหนื่อยทั้งคืนแทบไม่ได้หลับ ผมชินแล้วครับ กวินตอบโดยไม่ละสายตาจากพินัยกรรม ป้าพิมพ์เหลือบมองเอกสารแวบหนึ่ง แววตาสั่นไหวชั่วขณะ ก่อนรีบเก็บรอยยิ้มกลับมา นั่นคงเป็นพินัยกรรมที่พี่ยงยุทธร่างเอาไว้สินะคะ น่าสนใจจังเลย คุณรู้ไหมครับว่าท่านตั้งใจให้ใคร ฉันไม่แน่ใจหรอกค่ะ แต่ถ้าจะเดาก็คงไม่ใช่ยุวดีแน่ๆ พี่ยงยุทธเคยบ่นว่าลูกสาวคนเล็กใช้เงินเกินตัว ไม่รู้จักทำงานทำการ คำพูดนั้นเหมือนเข็มทิ่มแทง ความหมายชัดเจนว่า พยายามชี้ว่ายุวดีคือปัญหา แต่กวินไม่โต้ตอบ เขาเพียงจ้องตาป้าพิมพ์นิ่ง ราวกับพยายามอ่านความคิดที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มอ่อนโยน บ่ายวันเดียวกัน กวินเรียกยุวดีมาพบที่ห้องรับแขก เธอสวมเสื้อยืดเรียบๆแทนชุดหรูหราที่เคยใส่ ใบหน้าซีดเซียว ร่างกายอ่อนแรงราวกับไม่ได้นอนทั้งคืน คุณยุวดี กวินเอ่ยเสียงทุ้ม ผมพบร่างพินัยกรรมที่ยังไม่เสร็จ พ่อของคุณตั้งใจจะให้ทรัพย์สินส่วนใหญ่กับคุณ คุณรู้เรื่องนี้ไหม ดวงตาเธอเบิกกว้าง น้ำตาคลอ ไม่จริง ป้าพิมพ์เคยบอกฉันว่าพ่อเกลียดฉัน คิดจะยกมรดกให้พี่ชายกับการกุศล ฉันถึง ถึงโกรธพ่อเหลือเกิน แล้วคุณทำอะไรกับปากกาคืนนั้น ยุวดีสะอึก ก่อนก้มหน้าร้องไห้สะอื้น ฉัน ฉันเป็นคนเอาปากกาให้พ่อจริง แต่ป้าพิมพ์บอกว่ามันเป็นของใหม่ ฉันไม่รู้เลยว่ามีพิษอยู่ข้างใน ฉันแค่อยากให้พ่อเซ็นเอกสารตรงหน้าฉัน เสียงสะอื้นสะท้านหัวใจ ทุกคำพูดเหมือนการสารภาพผิด แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนการร้องขอความเมตตา กวินฟังเงียบๆก่อนเอ่ยช้าๆ คุณถูกหลอกให้เป็นมือสังหาร เมื่อข่าวการสารภาพของยุวดีแพร่กันไปในบ้าน บรรยากาศยิ่งตึงเครียด สินเดินไปเดินมาอย่างกระสับกระส่าย เอกรินมองยุวดีด้วยสายตาสงสารปนระแวง วุฒิชัยหัวเราะหยัน ครอบครัวผู้ดีแต่ฆ่ากันเองซะงั้น ส่วนป้าพิมพ์เพียงยิ้มบาง พูดประโยคเดียว เด็กมันหลงทางก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำ คำพูดนั้นทำให้กวินสะดุดใจ เขาเห็นแววตาเย็นชาที่ป้าพิมพ์พยายามซ่อน คืนนั้นกวินนำปากกาพิษไปให้ผู้เชี่ยวชาญในทีมพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบละเอียด กลไกข้างในถูกดัดแปลงอย่างประณีตไม่ใช่ฝีมือสมัครเล่น ต้องเป็นคนที่มีความรู้และตั้งใจทำ ที่สำคัญมีรอยนิ้วมือของป้าพิมพ์อยู่บนแกนเข็มเล็ก กวินเก็บหลักฐานกลับมาอย่างระมัดระวัง ไม่พูดให้ใครรู้ เขารู้แล้วว่าความจริงกำลังจะปรากฏ แต่ยังต้องรอจังหวะเหมาะเพื่อเปิดโปง เวลาล่วงเข้าสู่ดึกอีกครั้ง ทุกคนถูกกันให้อยู่ในห้องโถงใหญ่ ไม่มีใครไว้ใจกันอีกต่อไป ยุวดีนั่งตัวสั่นอยู่มุมโซฟา สินพยายามไม่สบตาใคร เอาแต่นั่งกอดอกมุมห้อง เอกรินทำงานเอกสารต่อไปยังเสียสมาธิ วุฒิชัยหงุดหงิดตลอดเวลาคอยถามว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเขากลับ ส่วนป้าพิมพ์ยังคงสงบเสมือนผู้ชมในละครที่ไม่เกี่ยวข้อง กวินยืนมองภาพทั้งหมดด้วยสายตาเคร่งขรึม เขารู้แล้วว่าใครคือผู้บงการ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดเผย ก่อนแยกย้ายไปพัก ป้าพิมพ์เดินเข้ามาหากวิน ยิ้มอ่อน คุณตำรวจ คุณเหนื่อยมากใช่ไหมคะ แต่บางครั้งความจริงก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะคะ คุณหมายความว่ายังไง ความจริงก็เหมือนเงา มันเปลี่ยนรูปร่างได้ตามแสงสว่างที่ส่องลงมา เธอพูดจบก็เดินจากไป ทิ้งให้กวินยืนจ้องแผ่นหลังเธอด้วยแววตาคมกริบ ในความเงียบของค่ำคืน เสียงฝนเริ่มโปรยอีกครั้ง กวินเปิดเครื่องบันทึกเสียงเก่าๆที่พบในลิ้นชักห้องทำงาน เสียงของยงยุทธดังแผ่วเบา ถ้าวันหนึ่งฉันเป็นอะไรไป ฝากบอกยุวดีด้วยว่า พ่อไม่เคยคิดจะทอดทิ้งลูก กวินกำเครื่องบันทึกแน่น ในใจรู้ว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดโปงในไม่ช้า รุ่งเช้าวันใหม่ ท้องฟ้าสว่างไสวผิดกับบรรยากาศภายในคฤหาสน์วรรณพงศ์ ความกดดันที่ก่อตัวตลอดสามวันเหมือนจะระเบิดออกทุกขณะ ร้อยตำรวจเอกกวิน เรียกทุกคนมารวมตัวในห้องโถงใหญ่ โคมไฟระย้าส่องแสงเย็นเยียบสู่ใบหน้าทุกคนที่เต็มไปด้วยความกังวล ตลอดหลายวันที่ผ่านมา ผมสืบหาความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณยงยุทธ กวินเอ่ยเสียงหนัก และตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าใครคือผู้ลงมือ ยุวดีนั่งก้มหน้าร้องไห้เบาๆ สินเบิกตากว้างอย่างประหม่า เอกรินหยุดเขียนเอกสารหันมาฟังเต็มที่ วุฒิชัยทำหน้ารำคาญแต่แอบเหลือบมองทุกคนอย่างหวาดหวั่น ส่วนป้าพิมพ์ยังคงยิ้มบางๆ ก่อนอื่นผมต้องย้ำว่ายุวดีไม่ใช่ฆาตกร กวินเหลือบมองหญิงสาว เธอเป็นเพียงเหยื่อที่ถูกหลอกให้เอาปากกาพิษไปให้พ่อเซ็นเอกสาร เสียงฮือฮาเบาๆดังขึ้น สินถอนหายใจโล่งอก เอกรินพยักหน้าอย่างเห็นด้วย แล้วใครกันแน่ วุฒิชัยโพล่ง กวินหยิบถุงใส่หลักฐานออกมา ข้างในคือกลไกปากกาพิษที่ถูกถอดแยก รอยนิ้วมือบนเข็มพิษ เป็นของ คุณป้าพิมพ์ เสียงอึ้งดังทั่วห้อง ทุกคนหันไปมองป้าพิมพ์ที่ยังคงสงบ ใบหน้านั้นไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย คุณตำรวจช่างเก่งจริงๆ ป้าพิมพ์หัวเราะแผ่วเบา แต่คุณเข้าใจแรงจูงใจของฉันหรือยังล่ะ กวินจ้องเธอนิ่ง เพราะความโลภใช่ไหม คุณอยากได้ทรัพย์สินทั้งหมด ไม่ใช่เพียงแค่นั้นหรอกจ้ะ แววตาเธอวาววับ พี่ยงยุทธเคยสัญญากับฉันว่าจะยกตำแหน่งและทรัพย์สินให้ฉันดูแลหลังจากภรรยาเขาเสีย แต่พอถึงเวลาเขากลับหันไปหาลูกสาวแทน ฉันถูกหักหลัง น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บช้ำปนเครียดแค้น คุณเลยวางแผนหลอกยุวดี ให้เชื่อว่าพ่อไม่รัก แล้วผลักดันให้เธอเป็นผู้ลงมือ กวินสรุป ถูกต้องค่ะ ป้าพิมพ์ยิ้มเย็น ถ้าไม่มีคุณเข้ามายุ่ง ทุกคนคงเชื่อว่า ยุวดีเป็นคนฆ่าพ่อจริงๆ แล้วฉันก็จะได้ทุกอย่าง โดยไม่ต้องลงมือเอง ยุวดีเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำ ป้าทำไมต้องทำแบบนี้ ฉันเคารพป้ามาตลอด ป้าเป็นเหมือนแม่อีกคนของฉัน ป้าพิมพ์หันไปสบตาเธอ ก็เพราะเธอต่างหาก ที่แย่งทุกสิ่งที่ควรเป็นของฉัน น้ำเสียงสะอื้นของยุวดีดังไปทั่วห้อง สินเดินเข้ามากอดไหล่น้องสาวแน่น ส่วนเอกรินกำมือแน่นด้วยความโกรธ ผมควบคุมตัวคุณป้าพิมพ์ในข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน กวินประกาศพร้อมส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่นำกำไลมาล็อก แต่ก่อนที่ตำรวจจะเข้าไป ป้าพิมพ์หยิบขวดแก้วเล็กๆออกจากกระเป๋า ร่างกายเธอสั่นสะท้าน สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้ถูกลากไปประจานหรอก เธอกล่าวก่อนจะยกขวดขึ้นดื่มรวดเดียว ป้าหยุดนะ กวินพุ่งเข้าห้าม แต่ช้าเกินไป ไม่นานนัก ร่างป้าพิมพ์ก็ทรุดลงต่อหน้าทุกคน น้ำสีม่วงซึมออกจากมุมปาก ดวงตาค่อยๆปิดลง ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง มีเพียงเสียงร้องไห้ของยุวดีที่ดังก้อง กวินก็มองร่างที่ไร้ลมหายใจ ก่อนถอนหายใจยาว เธอเลือกทางนี้เอง ในมือป้าพิมพ์มีจดหมายเล็กๆ เขียนไว้ว่า ในโลกนี้ไม่มีใครรักฉันจริงสักคน แม้แต่พี่ยงยุทธ ฉันจึงขอจบเรื่องทุกอย่างด้วยมือของฉันเอง หลังจากนั้นตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอน ยุวดีพ้นจากข้อกล่าวหา แม้ยังคงต้องเผชิญความรู้สึกผิดที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ สินและเอกรินกลับไปทำงานของตนด้วยความเคร่งครัด วุฒิชัยเดินออกจากคฤหาสน์โดยไม่เหลียวหลัง คฤหาสน์วรรณพงศ์กลับสู่ความเงียบ แต่ความทรงจำของคืนนั้นยังคงฝังอยู่ในใจทุกคน ห้องทำงานของกวิน แสงไฟนีออนสีขาวส่องกระทบโต๊ะไม้เรียบ ขอบโต๊ะเต็มไปด้วยแฟ้มคดีเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ กลางโต๊ะมีแฟ้มหนึ่งเปิดอยู่ แฟ้มคดีวรรณพงศ์ที่ตอนนี้เหลือแต่เพียงการจัดทำเอกสารปิดคดีเพื่อส่งฟ้องอัยการตามกำหนด เสียงพิมพ์ดีดจากคีย์บอร์ดดังสม่ำเสมอ กวินก้มหน้าเขียนรายงานสรุปคดีด้วยภาษาทางการที่เย็นชา แต่เบื้องหลังอักษรเหล่านั้นคือความจริงอันขมขื่นของครอบครัวหนึ่ง ประตูห้องถูกเคาะเบาๆ ก่อนร้อยตำรวจโทชยุทธลูกน้องคนสนิทเดินเข้ามาพร้อมแก้วกาแฟร้อน วางลงข้างมือกวิน หัวหน้าครับ ผู้กำกับเร่งให้ส่งเอกสารวันนี้นะครับ จะได้ดำเนินการส่งฟ้องอัยการตามกำหนด กวินเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ดวงตาใต้กรอบแว่นตามีร่องรอยความเหนื่อยอ่อน เขาพยักหน้าช้าๆ ก่อนยกกาแฟขึ้นจิบ กลิ่นขมเข้มแผ่ซ่านปลุกสติ แต่ไม่ได้ลบความหนักใจออกไป ทุกคดีก็เหมือนนาฬิกาที่เดินไปได้เรื่อยแต่คดีนี้ ปมมันมาจากความรักที่บิดเบือน ชยุทธนิ่งเงียบ ไม่กล้าแทรก มีเพียงเสียงพิมพ์ที่กวินกลับไปกดต่อ จนกระทั่งเอกสารสรุปคดีเสร็จสิ้น เสียงเครื่องพิมพ์เลเซอร์ดังครืดครืด เอกสารค่อยๆถูกดันออกมา กวินหยิบปากกาหมึกน้ำเงินขึ้นมาเซ็นชื่ออย่างมั่นคงในหน้าสุดท้าย ก่อนจัดเรียงเข้าปกแฟ้ม เขาวางแฟ้มตรงหน้าชยุทธ เอาไปดำเนินการต่อ ครับหัวหน้า ชยุทธรับแฟ้มด้วยท่าทีเคารพก่อนก้าวถอยออกจากห้องไป บรรยากาศกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง กวินเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ ถอนหายใจยาว เสียงลมหายใจสะท้อนก้องในห้อง ที่มีเพียงแฟ้มคดีนับไม่ถ้วนลายล้อม ฮึม นี่มันคดีที่เท่าไหร่แล้วนะ ที่ปลายทางคือโศกนาฏกรรมของความรัก เขาเหลือบมองแฟ้มที่กองสูงท่วมโต๊ะ สีหน้าสงบนิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ แสงไฟสว่างไสวเหนือศีรษะเหมือนจะบอกเพียงอย่างเดียวว่า งานต่อไปยังรออยู่เสมอ และความจริง จะไม่มีวันหมดสิ้น